ท่านนายกเนี่ยไปประชุมร่วมกับฝ่ายความมั่นคง ช่วงหนึ่งของการรายงานจากผู้ว่าสุรินทร์เนี่ยนะครับก็พูดถึงเรื่องการเปิดปิดด่านที่เวลาไม่ตรงกัน
เราบอกไปเลยได้ไหมคะว่าถ้าเปิดตรงกันจะเกิดผลประโยชน์ที่ดีกว่า หรือว่าถ้ามันเปิดปิดตรงกันเนี่ยเขาจะได้ค้าขายได้เท่ากัน อันนี้มันก็ดีกว่า ก็ลองดูเพราะไม่น่าจะใช่เรื่องที่แบบ ต้องมีปัญหานะคะ ลองคุยดูแล้วกัน ขอบคุณค่ะ
อนาถหนาแสนสุดช้ำ มีผู้นำแสนสุดเขลา มิเห็นประเด็นเรา ผลักดันเขาให้เข้าทาง ปิดด่านการทำกิน ให้เหม็นดิ้นสิ้นความหวัง ลุกไทยไม่มีทาง เมื่อตนยังจะอดตาย แต่สูดูสิ้นคิด มองเห็นผิดช่วยอีกฝ่าย อ้างถึงประโยชน์ได้ ทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกัน มิเห็นเป็นทหารที่ปิดกั้นไอ้เหม็นนั่น กดดันบีบคั้นมัน ให้กลับหันสู่บ้านตน ไม่รบจบอิ่มเอม นี่แหละเป็นประโยชน์ล้น แต่เจ้าเขลาเหลือทน มิเห็นผลประโยชน์ไทย